ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมความงามครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งของสวยๆงามจักหน่อยครับนี่ก็คือดอกของต้นพวงพีครับหรือว่าพุดราชาเนาะครับหรือว่าใต้ใบครับบางพื้นที่เพิ่นก็สิเรียกว่านมสวรรค์ต้นครับ ก็จัดว่าเป็นไม้ดอกที่มีความสวยงามครับและก็ยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรครับสำหรับพืชชนิดนี้เนาะครับเฮาก็สามารถพบเจอเพิ่นได้ครับตามป่าตามเขาหรือว่าตามที่ไร่หน้าสวนของเฮาล่ะครับสามารถพบเจอเพิ่นได้เนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะดอกของเพิ่นครับก็ถือว่ามีความสวยงามเป็นจุดเด่นแปลกหูแปลกตาครับสำหรับพืชชนิดนี้เนาะครับ ครับลักษณะใบของเพิ่นครับเพิ่นก็สิมีใบหยาบทั้งสองด้านล่ะครับ ถ้าเราสัมผัสเบิ่งเนาะครับ ครับส่วนดอกของเพิ่นครับเพิ่นก็สิมีดอกออกที่ซอกใบครับห้อยลงมา มีดอกย่อยเป็นจำนวนมากครับแล้วก็สิมีดอก สีขาวครับ จำนวนกลีบดอกของเพิ่นก็สิมีประมาณ5กลีบครับแล้วก็สิมีกลีบเลี้ยงสีแดงมนครับ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของความงามของเพิ่นล่ะครับตามที่พี่น้องเห็นเนาะครับเพิ่นสิมีความงามสลับกันไปครับสำหรับดอกของเพิ่นเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งครับที่ควรอนุรักษ์ไว้นะครับ ถือว่ามีความงามและก็ยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรที่ดีอีกชนิดหนึ่งครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็สิบ่ได้เน้นทางด้านสมุนไพรของเพิ่นเนาะครับเพราะว่าผมก็ อยากพาพี่น้องมาชมความงามครับสำหรับ ดอกของเพิ่นเนาะครับว่าเพิ่นมีความงามขนาดใดครับนี่ก็คือ ดอกของเพิ่นครับก็ถือว่า บ่แพ้ไม้ประดับชนิดอื่นครับ ถ้าพี่น้องเข้าป่าหรือว่าขึ้นเขาก็สามารถพบเจอได้บ่อยครับสำหรับพืชชนิดนี้เนาะครับ ครับเวลาดอกของเพิ่นร่วงหล่นไปครับเพิ่นก็สิติด ลูกเนาะครับลูกอ่อนของเพิ่นก็สิมีลักษณะสีเขียวล่ะครับพอเวลา ผล ลูกของเพิ่นครับเพิ่นสุกขึ้นมาเพิ่นก็สิเป็นสีม่วงดำเนาะครับ ก็สามารถนำเอาเมล็ดของเพิ่นล่ะครับไปขยายพันธุ์ได้เนาะครับสำหรับ พวงพีครับหรือว่าพุดราชาเนาะครับ ครับพืชชนิดนี้ก็จัดอยู่ใน สมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนครับหมอสมุนไพรเพิ่นก็สินำเอารากของเพิ่นล่ะครับนำไปใส่เป็นยาเนาะครับใส่เป็นยาบำรุงเลือดหรือว่าขับเลือดเสียครับ แต่ว่าการใส่สมุนไพรก็ควรให้ผู้เชี่ยวชาญครับเป็นผู้จัดทำให้เนาะครับเพื่อสุขภาพร่างกายของตัวเราเองครับบ่ควรนำไปใส่โดยที่เราบ่ ได้ศึกษาหรือว่าบ่เชี่ยวชาญครับการใส่สมุนไพรเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ